เมื่อคืนนี้นักศึกษาไทยชุดแรกที่เดินทางหนีภัยการสู้รบออกไปจากซูดาน เจ็ดสิบสาม คนเดินทางมาถึงประเทศไทยนะคะ และก็มีเสียงสะท้อนและเล่าให้ฟังถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่จะอพยพออกมาได้ค่ะ โดยนักศึกษาไทยทั้ง เจ็ดสิบสาม คนพร้อมสัมภาระทยอยเดินขึ้นเครื่อง สี่ร้อยสามสิบ ที่ท่าอากาศยานทหาร สอง กองบิน หก ดอนเมือง ไปยังสนามบินปลายทางปัตตานี เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาในจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทั้งหมดเดินทางถึงประเทศไทยเมื่อคืนนี้ค่ะ ก่อนขึ้นเครื่องนักศึกษาก็ได้เล่าถึงสถานการณ์ก่อนที่จะเดินทางมาว่าพวกเขาต้องอาศัยช่วงเวลาประกาศหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ขึ้นรถบัสออกจากมหาวิทยาลัยในเมืองคาทูม ไปที่ท่าเรือที่พอร์ตซูดาน ระหว่างทางเป็นถนนกลางทะเลทรายเส้นทางเปลี่ยวและอันตรายอย่างมากค่ะ
แล้วก็พอมาถึงพอร์ตซูดานปุ๊บถึงพอร์ตซูดานประมาณห้าทุ่ม เออน่ะตรงนั้นก็ต้องรอเรือขึ้นเรืออีกประมาณห้าชั่วโมงกว่าจะได้เพราะว่า ยังไงนะ คนเยอะก็ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ก่อนที่เราจะประสานจะเพราะว่ารถรถบัสที่เราขึ้นมานี้มันเขาจะมาส่งเราแค่ที่พอร์ตซูดานอย่างเดียวก็คือรถก็จะไปหลังจากนั้นทาง ทางเราก็ต้องจัดหารถเองอะไรประมาณนี้อ่าก็คือว่าถ้าถ้าไม่ทันก็คือแบบตกเรือเลยอ่าอย่างกับอ่าเซตที่สองเนี่ยที่ที่ยังกลับไม่ไม่ไม่ได้อ่ามาไม่ถึงเพราะว่าตกเรือตกเรือสองรอบอ่า
หลังจากนั้นใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ทั้งหมดเดินทางไปถึงสนามบินจังหวัดปัตตานี และขึ้นรถบัสต่อไปยังค่ายสมเด็จพระสุริโยไทย เนื่องจากบางส่วนมีครอบครัวมารอรับ ทันทีที่ทั้งหมดลงจากรถ บางคนก็โผล่เข้ากอดผู้ปกครองค่ะ พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูร เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ระบุว่า เบื้องต้นได้พูดคุยกับกลุ่มนักศึกษาบางส่วนมีความต้องการอยากกลับไปศึกษาต่อหากสถานการณ์คลี่คลาย แต่เบื้องต้นได้เตรียมแผนรองรับหากสถานการณ์ที่ซูดานยังตึงเครียดไปอย่างต่อเนื่อง
ไม่รู้เมื่อไหร่จะคลายก็เดี๋ยวหาทางแล้วล่ะเอาที่ประสานกพแล้ว ประสานกระทรวงอุดมศึกษาแล้ว แล้วก็มหาวิทยาลัยในพื้นที่สี่แห่งนะมอปัตตานี มนรนราธิวาสฟาตานีราชภัฏยะลา แล้วก็เดี๋ยวมาหารือเรื่องการเทียบโอนในกรณีสถานการณ์มันยังไม่คลี่คลาย
สำหรับคนไทยในซูดานชุดที่สองอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนที่เดินทางถึงเมืองเจดดาซาอุดีอาระเบีย เตรียมที่จะเดินทางกลับไทย และจะถึงไทยวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ค่ะ